สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้อง เห็นหลายคลิปมากเลยนะพี่น้องใน TikTok โคตรดังเลยพี่น้อง อันที่เขาขึ้นชื่อว่ามาม่าลอยฟ้า หรืออีกอย่างที่เขาเรียกว่ามาม่าตะเกียบลอยฟ้านะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเฮาไปสิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นคือเขาบ่พี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้บักหำอาร์ตเพื่อมีกำลังใจมาถ่ายคลิปอีกต่อไปเด้อครับผม ฝากกันด้วยพี่น้อง เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยครับผม ไปกันได้เลยครับ ครับผมพี่น้อง ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาต้มน้ำเพื่อสิต้มมาม่าเลยครับ จุดไฟเลย โอ้ไฟแรงๆเลย ผ่อนไฟก่อน เดี๋ยวกระทะ เดี๋ยวเตาระเบิด <laughs> นี่พี่น้องมาม่าของเราใส่ทั้งเบิด2ห่อเด้อครับผม เป็นยี่ห้อหยังก็ได้เด้อพี่น้องมาม่า เดี๋ยวเราทาน้ำเดือด เดี๋ยวเรามาต้มมาม่ากันเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อย มาม่าใส่ลงไปเลย ทั้งเบิด2ก้อนพี่น้อง เขาบอกว่าต้มบ่ต้องให้มันเละเด้อพี่น้อง เอ้ยต้มบ่ต้องให้มันเปื่อยมาก เดี๋ยวมันสิเละ ต้มพออันเส้นมันแตกออกจากกันซื่อๆพี่น้อง เห็นเขาบอกเลย อันนี้ก็มาทดลองคือกันล่ะครับผม <laughs> เห็นเขาเฮ็ดคือทรงง่ายแท้วะโอเคครับผม ตอนนี้เส้นเฮาแตกโตแล้ว ดับเตาแก๊สเลย เดี๋ยวเฮาไปเทน้ำออกครับ นี่ครับพี่น้อง เส้นมาม่าเฮาต้มแบบบ่ให้มันเปื่อยเด้อครับผม เส้นยังมีความมันนึบๆอยู่เลยพี่น้อง เหนียวๆ ต้มบ่ให้มันเละเด้อครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเฮาลงมือเฮ็ดกันเลยครับผมเฮาถาเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่พี่น้อง <laughs> ลุ้นไปพร้อมกันเด้อครับผม ครับผม จุดเตาแก๊สเลยบัดนี้เฮาโอ้เขาบอกว่าใส่ไฟอ่อนนะครับผม ไฟกลางไปค่อนไปอ่อน โอ้กลิ่นขนไหม้พี่น้อง <laughs> ขนแขนไหม้ขนมือไหม้ โอ้ฉิวบักคัก เอาใส่น้ำมันเลย ใส่น้ำมันหลายจักหน่อยแล้วพี่น้อง เห็นเขาเฮ็ดในคลิป เห็นคลิปใน TikTok อาจสิออกมาเฮ็ดที่หลังหมู่สุคลิปละพี่น้อง เฮ็ดที่หลังหมู่ตลอดเลย เดี๋ยวทาให้น้ำมันร้อนจักหน่อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเอามาม่าลง โอเคครับผม ตอนนี้น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง จากนั้นเราสิเอามาม่าลงไปทอดเลยพี่น้อง นี่ เอามาม่าลงไปทอด แล้วก็เอาไม้ตะเกียบคีบค้างไว้ นี่ครับผม จากนั้นเราก็ตักน้ำมันราดเทิงเส้น เห็นในคลิปเขา โอ้ เฮ็ดโดนอยู่เด้ สั่วมันสิกรอบ สั่วมันสิแข็ง ประมาณ 5 นาที 5 ถึง 7 นาทีพู้นล่ะพี่น้อง เห็นเขาราด เห็นเขาราดไปราดไป สั่วมันสิแข็ง นี่พี่น้อง วันนี้ใช้ลูกสาว <laughs> ให้ลูกสาวมาซอยเฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้พี่น้อง บ่มีคนถือกล้องให้ นี่ครับผม นี่ครับผม ตอนนี้กำลังผัดเครื่องเคียงเฮาพี่น้อง มาม่าเฮาสุกแล้วนะครับผม แต่ว่าบ่ทันได้ให้เบิ่งดอกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็ผัดผักกับฮอทดอก เพื่อที่สิเป็นเครื่องเคียงครับผม อันนี้ก็สิปรุงใส่ซอสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็ผงนัวซื่อๆนี่แหละครับผม นี่ เดี๋ยวเฮาไปท่าเบิ่งตอนเสร็จกันเลยครับผม ว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นจั่งใดพี่น้อง และมันสิสำเร็จบ่พี่น้อง เฮาไปท่าลุ้นกันครับ โอเคครับผม นี่พี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาม่าลอยฟ้าพี่น้อง <laughs> จักสิตั้งชื่อว่าจั่งใดพี่น้อง ไปเบิ่งชื่อคลิปเอาโลด มาม่าลอยฟ้าอิหยังนี่ล่ะ แต่ว่ามันสิกินแบบใดนี่พี่น้อง โอ้ เอาไปตั้งโชว์ได้เลยเด้อนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวเฮา บะ <laughs> โอ้ บีกินเอา นี่ โอ้ กรอบๆเลยพี่น้อง นี่ครับผม ใส่มือเอาโลด บ่ได้เตรียมพร้อมอุปกรณ์ <laughs> นี่พี่น้อง เอาไปตั้งโชว์ได้เลย นี่ คุยเอา ใส่ซอสบักเขือเทศนำ ลูกสาวบอกใส่ซอสบักเขือเทศจั่งแซ่บพะนะวะ แซ่บอีหลี นี่พี่น้อง กรอบ อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง กรอบมากเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บอีหลี เฮ็ดแปลกหูแปลกตาพี่น้อง แซ่บอีหลี เอามาม่ามาต้มแล้วก็ไปทอด แล้วก็เอาตะเกียบพันเอาพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องสำหรับคลิปนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตนำเด้อพี่น้อง เพื่อที่สิมีกำลังใจมาถ่ายคลิปอีกต่อไปเด้อพี่น้อง จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ